แม่เนาะ
โอ้
ไปซื้อไข่มีบ่ไข่
มีอยู่ อ่า
เบิดแล้วว่ะ
เปิด
เออ
ก้อนใหญ่แท้นี่
ก้อนใหญ่แล้ว
เอามาใหม่มื้อนี้เลย
เออมาใหม่เลยมาใหม่ๆเลย โอ้มีอันมีกาพร้อมเนาะบัดนี้เนาะ
เพิ่นเฮ็ดมาใหม่
มาใหม่คนใหญ่ขึ้นเนาะนี่เนาะ
เอา
อืมก้อนใหญ่กว่าเก่าเนาะ
คนใหญ่
เออแห้งมาในอยู่ลองอยู่มามาใหม่ครับ
พี่แต่เนาะหำ
เออไอ้ก้อนใหญ่ใหญ่เนาะ
เจ้าเฮ็ดอุบวกมา
อ่ะรวมน้ำเห็นปะ
เออขนมน้ำเนาะ ตาลปลาแดกแป้งนัว ของเครื่องครัว
สบายดีเด้อโดยเบาเสียงพี่น้องเอ้ย กำลังขนเครื่องลงตะรถ โอ้สมวนก็แล่นน้ำเลยเนาะสมวนก็ได้ <laughs> กำลังขนเครื่องลงตะรถพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปเติมเครื่องพี่น้องเอ้ยเติมเครื่องอีกแล้วเนาะหลังจากที่บ่ได้เติมหลายมื้อพี่น้องเอ้ย โดย สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงพ้อกันยามเช้าเนาะ พบพ้อกันตอนเช้ามื้อนี้ก็พากันอ่ากำลัง ออกมาแต่ ไอ้กำลังกลับเข้ามาแต่ข้างนอกพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยลงลงลืมลืม นั่งรถตากแดดมาเมื่อกี้นี่ก็ได้เนาะ พอดีว่าอานนท์เพิ่นไปน้ำรถเพิ่นเมารถพี่น้องเอ้ยคุณน่ะเล่นเข้าไปในในนี้รถเด้อเนาะ เออ มาฮอดก็พอดีบ่เสียงกำลังสิออกไปพอดีพี่น้องเอ้ย <laughs>
ยังบ่แล้วบ่
เอา น้ำโคกน้ำเป๊ปซี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ มาตื้มอีก โตมันได้ขายออกไว้แน่นะพี่น้องเอ้ยสมวนเพิ่นก็ไปน้ำเลยเนาะ <laughs> เออแล่นน้ำก้นเลยสมวนกะ เลย กำลังสิออก
เพิ่นบ่เปิดว่าสิไปหน้าเพิ่นก็แม่เนาะ
โอ้
ไปซื้อไข่มีบ่ไข่
<laughs> มีอยู่
อ่าน
อ่ามี กำลังมาฮอดกี่นี่
เออว่าสิไปทางหน้าบ่วะ
<laughs> ม
พันจักหีน่อยสิพันน่ะ
อ่าหน่วยสามพันสิบสิบพันเอาเศร้าหาก็ได้ ไอ้สิบหน่วยเอาเศร้าหาก็ได้ สิบหน่วยบ่สิบพันกี่นี่
บ่ว่าว่าสิพันตะกี้ว่าได้จักหน่วยดอก
เออสิบพัน เออได้อันนั้นได้สามหน่วย นึกว่าเอาสิบหน่วยได้หูไม่ค่าก็อยากขายลายเนาะ <laughs>
เบิดแล้วป่ะ
เบิด
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยสบายดีตอนเช้าเนาะ
เติมเครื่องอีกมื้อนี้กันเนาะ
โดยมื้อนี้เติมเป็นน้ำเลยมื้อนี้
พอดีแล้วเนาะเดี๋ยวสิให้มาให้แต่เช้า
อ่าเอา
เปิดห้างตอนเช้า
บ่ <laughs> ว่าแต่อุ่นใจแต่เนาะ
<laughs> โอ้บ่ได้ซื้อหลายมื้อเลยเด้นี่
โดยล้นเติบอยู่
บ่ได้เป็นลูกค้าให้หลายมื้อเลย
ลืมจนลืมเลยจ้ะ
อ่า เอาขนมเอลเซ่อันนึง
โดยเอาหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวสั่งบ่เนาะ
ยูโรยูโรได้ผมเป็นเอฟซี
เดี๋ยวรถเขาเมียนก่อนก็ได้
โดยเอารถเขาเมียนก่อนก็ได้ ส่วนลายก็สิเป็นน้ำพี่น้องเอ๋ยเนาะน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กที่ว่าได้ขายดีแน่ฮะนะพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่า น้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กได้ขาย ดีกว่าโม่พี่น้องเอ๋ย คนมักกินเนาะ เอาตืมน้ำพี่น้องแล้วก็เป็นพวก นี่แหละพี่น้องสปอนเซอร์เนาะสปอนเซอร์พี่น้องยายากันยุงอันนี้เนาะเพิ่นใส่แก๊สมาตั้งไอ้นั่นยากันยุง มาเปิดห้างกำลังเปิดห้างพี่น้องขนม ขนมพี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้มีขนมไข่มาพร้อมมื้อนี้ นี่พี่น้อง มีขนมไข่มาพร้อม พอดีว่าลูกค้าเพิ่นถามนะพี่น้องเอ๋ยเนาะ ลูกค้าเพิ่นถามมาสีข้าวสีน้ำน่ะเพิ่นถามขนมไข่มีบ่สั่นมื้อนี้แม่น้องอานนท์ก็เลยเอามา มาสามศพสามถุงเนาะพี่น้องเอ๋ย ยาสูบ ขาไข่เนาะ เอ้า <laughs> ขอบใจเด้อ <laughs> ขอบใจ
พอดีเมื่อพอดีเข่าทุกพอดีเลย
โอ้หนึ่งข่าวไว้วะ เอามานมานพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดห้านมาเพิ่นมาซื้อไข่พี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเนาะสั่งออเดอร์ตอนเช้าก่อน
อืมแห้งบ่
แหกมานได้ก่อนเนาะ
เอาอย่างน้ำนี่เนาะ
เอ่อ เอา มีผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่านี่ต้องมีหมูสับนี่ก็ได้
แม่นมันบ่มันบ่สุก
อ่า หมูสับ อ่าหมูสับแล้ว
เอาเอา
แล้วก็เอาขนมนี่เอเซ่ใช่ไหมเออนี่เอาได้เนาะเอเซ่ ปลากระป๋องเลยปลากระป๋องแพ็คหนึ่งก็ได้ อ่าปลากระป๋องแพ็คหนึ่ง เอาเกลือซอง อ่า เกลือซอง อย่างละหน่อยเนาะคือว่ามันพวกนี้มันต้องได้ใส่ประจำอยู่แล้วเนาะ
แม่นกินประจำเป็นเกลือเป็นเครื่องครัวนะ
เออกินประจำ
ถ้าเป็นเครื่องครัว
อืม น้ำตาลเอาเอาเอาถุงใหญ่แล้วก็ได้ เป็นพริก พริกแห้งแล้วก็ อ่า
กระเทียมเนาะ
แม่ผักเทียมอย่างละอันตัวนี้ ก็ได้เอออย่างละอันก็ได้
ผงนัวเนาะ
อ่าแล้วก็เป็น ไข่จักสองเตะก็ได้
ไข่สองเป๊ะเนาะ
ถ้ารุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าว่าแสนสิซื้อไปให้ไผมื้อนี้
รุ่นเบิ่งก่อนดิ แต่ลองไป
<laughs> โอ้บ่ได้เอามาเนาะบ่ได้เอามานำเลยเฮากันเนาะ
เอ่อปะบ่จักว่า
บ่ได้เอาไข่มาบ่มื้อนี้
บ่ได้เอาแน่นอนว่าเห็นว่ามันยังมีตั้งสามเตะอะนะก็เลยว่าบ่เอามา
ยังอยู่ติ เออ <laughs>
บ่เป็นหยังเนาะได้ขายออก
อ่า
มันจังบ่ มันจังบ่ได้ก็จังเอามาใหม่
อืม
<laughs> มาแต่ได้ขายนะเดี๋ยวนี้
อ่า ไป
น้ำมันไข่ค่ะ
<laughs> อ่าลูกค้าเข้ามาได้พี่น้องเนาะ เอ
เลือกแล้วเด้อ
อ โอ้มุดมันรู้สึกอยู่เด้นี่
ฮะ ยัง มัน
มันเข้ามาใหม่แล้วบ่
มันเริ่มไหม้แล้วเนาะ
โอ้ อ่าไอ้สองแตะน้ำมันตุกหนึ่ง
มันขวดตุกใหญ่เลยบ่
อ่า เมื่อกี้เฮาตุกใหญ่ยังบ่มีเนาะ
โอ้ยังบ่มีมีแต่ตุกน้อย
อืม ตุกน้อยเนาะ
สองตุกก็ได้ สองขวด
อืม เอาจัก จักสองสามขวดก็ได้อันว่าเมื่อกี้น่ะ
บ่ได้เอาบ่ได้เอาถุงใหญ่มาไว้
เพราะว่า ขวดใหญ่บ่ได้มีเนาะอาหารเฮา อ่าเอาไว้ขายเครื่องอยู่
ถึงบ่ลูก
<laughs> ขายเครื่องก่อน
เห็นไหม
อ่ะ
ไหนไข่กัน
ขนมไข่ก็มีแล้ว
เฮ้ยก้อนใหญ่แท้นี่น่ะ
<laughs> ก้อนใหญ่แล้ว <laughs> เออมาใหม่เลยมาใหม่ๆเลย
เอามาใหม่มื้อนี้เลย ที่
โอ้มีอันมีกาพร้อมเนาะบัดนี้เนาะ
เพิ่นเฮ็ดมาใหม่
ทำไมคนใหญ่แค่นั้นนี่เนาะ
เอาไหม
อืมก้อนใหญ่กว่าเก่าเนาะ
คนใหญ่
เออแห้งมาในอยู่ลองอยู่มามาใหม่ครับ
พี่แต่เนาะหำ
<laughs> เออไอ้ก้อนใหญ่ใหญ่เนาะ
เขาเจ้าเฮ็ดลูกบวบมา
แค่
เออ
<laughs>
อันนั้น อ่ะรวมน้ำเห็นปะ
เออขนมน้ำเนาะ
เอาว่า
นี่พี่น้อง
อ้าวคุณเอามาเลย
อืม
ห้า
<laughs>
เก้า
ไปขายเครื่องก่อน
เอาแล้ว
เอาทำเอาแล้ว
ตัวแยกก็มีได้ลูกตัวแยกก็มี
เอาไปนี่
เอา ตัวเอาเมื่อสำหรับขายบอกว่าจะใส่ตู้เย็นไว้ตัว
อุ้ยงามเถอะเนาะ
ไม่ได้เขานี่มีซ้ำน่ะ
บ่ใหญ่เลย
เออ
ใหญ่ก็เลยพี่เลย
มีในสู
อันนี้ต้อง เอาไว้เพราะว่ามุดมุดมันอยากนั่นได้นี่นะ
มีบ่ใบซาว
ต้องเบิ่งมุดบ่มีแหละบ่ทราบว่าก็เบิด
บ่มีบ่เดี๋ยวไปเอาเงินทอนอยู่ในก็ได้กำลังเปิดห้างท่านได้เอาเงินออกมา
เอาขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องมาแหกมานให้ตอนเช้าเด้อ มาบัดมาจัดเครื่องเอาต่ออีกบัดนี่
จัดเครื่องต่อเนาะ
อืม
มีแล้ว เอาอย่างน้ำนี่เนาะ มัดใส่ให้ก่อน
มีหยังอีกเด้อเฮาเนาะเบิ่งก่อน
เป็นพวกกันปลาแดก
ปลาแดกอ่ะ
อ่าปลาแดก ของใส่ประจำเนาะ
อ่าคันสิมาเอาไว้แพ็กก็บ่ได้อีกเนาะนี่
อ่าเบิดแพ็กก็มีเนี่ยเบิดแพ็กแล้ว
<laughs> เออก็บ่เอาก็ได้เอาเป็นเอาฉันก็เอา เอาห้าขวดนะก็ได้ อ่า เพราะว่าเครื่องครัวมันได้ใช้ประจำอยู่แล้วพี่น้องเนาะเราก็ต้องได้ซื้อไปสิหลายๆแน่เนาะ
คือ
อ่าบางเทื่อบ่ใช่ซื้อไปเป็นแพ็คกูได้ซื้อไปให้เพิ่นก็
แพ็กหนึ่งก็มีสิบสอง
อ่าแต่ว่าเอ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 า
เอาสี่หก
เออเอาเครื่องแพ็คจ้ะนะ
แปดสิบสิบสอง
เอาเครื่องแพ็คจ้ะ เอาหกขวดเออเอาหกขวดอ่ะเพราะมันได้ใช้ประจำอยู่แล้วของพวกนี้นะ
เครื่องแพ็ค เพราะว่าข่อยแกะออกมายังว่าได้ขายได้แพ็คหนึ่ง
อืม บัดนี้เป็นนัวบัดนี้ เป็นนัวน่ะเอาจักสองถุงก็ได้ อ่า ถุงหนึ่งมันฮอดโลบ่
อันนี้ครึ่งโล
ครึ่งโลบ่นี่นะ
แม่นโลนึงนะสองสี่ถุง
เอ อ เอาให้มันฮอดโล
เพราะว่ามันมีเศร้าหากรัมสองร้อยห้าสิบ
อ่า อ๋อ นึกว่าฮอดโล อ่า
เอออันนี้สี่ถุงนี่โลนึง
อ๋อโดยโดย
กินได้เป็นสองเดือน
<laughs>
<laughs> ชื่อแบบระยะยาวนะเนาะ
เนาะ อ่า ระยะยาวเพราะว่าเราก็บ่ได้ค่อยเข้าไปหาเพิ่นเด้
โอ้ยไผเด้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไผเด้สิได้ฮับบรรดาโชคลาภนี่เนาะ
อืม คือบ่ซ้อนกันขึ้นบาดเดียวโลด
นะอันนี้นี่เหรอ
ใส่หลายอันโพด
ต้องมัดแบบนี้ก่อนนะคะจึงซ้อนกัน
อ่าซ้อน ซ้อนกันแล้วก็เอาเชือกฟางมัดปึ๊บบาดเดียวโลด
มัดแบบนี้ก่อนนะมันจังบ่แตก แล้วเราจะเอาเชือกฟางมัด
ก็มีเท่านี้แหละเนาะเครื่องครัวเรา อ่ามี
เกลือพริกนัวปลาแดกเนาะ
พริกกระเทียม
น้ำมันพริกกระเทียม
อ่าครบเลย
อ่าแม็กกี้เนาะ
อ่า
ไข่น้ำตาล โอเคเด้
ครบแล้ว
น้ำปลาเพิ่นเพิ่นมีบ่น้ำปลา มะพร้าวซื้อให้เพิ่นก็กินติ
อ่าแต่ว่าได้โดนเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เครื่องครัวเพิ่นซื้อเครื่องครัวไปให้เพิ่น อืม
ถ้าว่ากินอันบางส่วนหลายบ้านเฮาน่ะถ้ากินปลาแดกนี่ก็น้ำปลาก็สิบ่ปานใดเนาะ
อืม ซื้อไข่ซื้อหยังได้ไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
พอบ่ให้มันโยกเยกนะ เอาเชือกฟางมัดให้
อืม บ่เป็นหยังดอกใส่ใส่ถุงแล้วก็แล้ว
เอาใส่ถุงเออใส่ถุงก็ได้
อืม แม่นนี่เอาจัดใส่ถุงเอาก็แล้วแต่
โอ้
คิดเงินก่อนบ่
กินเงินก่อนมันง่าย
อ่า คิดเงินเลยก็ได้
โทรศัพท์
เอาคิดเบิ่งเงินก่อนดูบาทนี่ ตัวเลขสิออกเท่าใด มีมาม่านำพี่น้องเนาะ เอาอย่างละหน่อยเอาเนาะ
โอเค โอเค พอดีเจ็ดแสนสามสิบเอ็ดพันกีบ
เจ็ดแสนสามสิบเอ็ดพัน โอเคพี่น้องเนาะ ว่ามาแหกให้แต่เช้ามื้อนี้เนาะ
ตอนเช้าเลยเนาะ
<laughs> เครื่องครัวและไปให้เพิ่นยังสิมีแนวอื่นอีกอยู่พี่น้องเนาะจักสิแม่นหยังและเบิ่งนำกัน
เป็นทั้งเบิดทั้งมวลนี่ผู้เดียวเลยบ่
แม่ผู้เดียวเลย
ของผู้เดียวเลยอ่าเด้อผู้ใดเด้สิได้รับโชคใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> บ่ว่าเส้นเครื่องครัวนี่กินได้ฮอดสองเดือนสามเดือนพู้นแหละจะถ้าผู้เดียวได้
ว่าบ่ได้ผู้เดียวเลยเนาะก็บ่
ฮะแบบเป็นครอบครัวบ่
เป็นครอบครัวบ่ว่าผู้เดียว
โอ้ <laughs> แต่ว่าเป็นครอบครัวสิกินได้โดนอยู่นี่ก็ว่าแซ่นนี่โดนอยู่ ได้ฮอดสองเดือนพู้นแหละสามเดือนสองเดือนนะเนาะ
อันนี้ก็แลดช่องพี่น้องไอ้บาดนี้เนาะเต้นเฮาก็เอาออกเลย เอาออกแล้วเต้นก็มันมันขาดพี่น้องเอ้ย
อ่าเอาถุงไม้ข่อยเป็นส้ม มีหน้าห้านเอาส้มใหญ่
มันมีโถงใหญ่เนาะ ตาลปลาแดกแป้งนัว ของเครื่องครัว
อ้าวโดนได้บ่แซ่นได้บ่ได้
โดนเติบแล้ว
บ่ได้อันว่าเอานำเนาะ
โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็บ่มีแนว บ่มีเวียกว่าซั่นซะบ่มีเวียก <laughs> เกี่ยวกับแบบว่าเฮ็ดเทือนเฮ็ดชานั่นนี่เนาะมันก็บ่ได้ค่อยซื้อบ่ได้เด้บ่
ซื้อไปเพิ่น
อ่า
เป็นหยังเนาะ
อ่าก็คือว่าเออซื้อไปต้อนนั้นต้อนเขาเจ้าว่าโอ้เจ้าน่าจะเอาปลากระป๋องลงไปก่อน
เออนี่นี่บ่
ซ่อนกันเลยรถนี่ซ่อนกันเลยรถบ่เป็นหยัง ตัวนี้ขนมก็ใส่กับมาม่านี่
บ่อันอันนี้
นี่ก็ซื้อเอาบ่ใส่ถุงก็ได้
ดี
อืมโอเคบาทนี่
โอเคอันนี้เดี๋ยว
อ่าป้าป้าวันนี้เดี๋ยวก่อน
มาเป็นก่อนเนาะ
อ่า ป้านี่ก่อน
อันนี้เดี๋ยวเอาพางมามัดให้บ่เซ
อืม
พางมัดให้เฮาหิ้วเอา
อืม
สบาย
เอาฉันจะจับกล้องอย่าคอยคนเครื่องไปขึ้นไว้เลยเจ้ามันจะลืมนะ
บ่เอา
มันจะลืมเอาลืมได้ค่อย
เลย
อ่าอย่าลืมมันนะ
อย่าลืมบ่
เวลามันมักลืมนะเก่าบอกว่านี่ว่าจะเอาเข้าไปลืมอีก
เอาเข้าไปวะอันนี้ซื้อแล้วได้เดี๋ยวมาป้าเป็นหันบ่ว่าอีกแล้วเนาะ
จ่ายเงินก้อนอยู่กันเนาะ
ขนเครื่องไปแล้วไปเลยลืมจ่ายเงินนี่บ่ได้นะจ๊ะลืมเอาเครื่องไปยังใครก็ลืมจ่ายเงินอยู่เด้เนาะ
เอาเลยเนาะ
ไหวเด้อแถวนี้
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า แล้วก็คือ
เจ็ดแสนสามสิบเอ็ดพัน เจ็ดแสนสามสิบก็ได้
สองสามสี่ห้าหก เอามันบ่พอซ้ำบัด พออยู่ติ เออจะไปได้พอถึงจ้ะ สองสามสี่ห้า หกเจ็ด อย่าลืมเลยเนาะเอาไปเลยเนาะ
อ่า
เอาให้มาให้
ตอนสาวพันเนาะเจ็ดแสนสามสิบพี่น้อง
เศร้า สาม
สามสิบเอ็ดลดให้เนาะ เหลือซอนสามพันกีบ
ไปเลย
โอเคขอบใจ
เนี่ย พอดีเนาะ
มันมัน ขายดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แห้งจะเศร้าเลยเนาะ
แห้งให้แต่เช้าเลย
ไปเอาขึ้นไปไว้รถเลย
อ่า โดย
มันสิลืมหัวอย่างเราไปกัน
อ่าเดี๋ยวมัดไข่ให้ก่อนเด้อ
แล้วยัง
ตอนแรกว่าสิมัดดดใส่ถุงคือสิปลอดภัยกว่า
โอ้ย มันส่งแพ็คใส่ถุง
แม่
ใส่ก็ได้
หืม
ไม่ได้รถ
เออตั้งไว้รถอยู่เนาะ ลืมไปยังแพ็คหนึ่ง ยังแตะหนึ่งหะนะ บ่แสนแหกมานให้ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย อ้าวโคบบัดนี้
วันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อหยังมากินนี่คือติดเหนียวแท้
โอ้เป็นขนม
โอ้ย
เป็นขนมแบบว่า
นี่ โอ้ อ๋อติดดี
<laughs> แต่เอาสบู่พวกออกแล้วค่อยว่า อานนท์ไปนำเพิ่นซื้อขนมพี่น้องเอ้ย
หาแนวมาสีใส่ก่อน บ่ได้ เหนียวแล้วเนาะคนย่างติดก้นเนี่ย
มันเหนียวเหนียวเนาะ เอากินข้าวกินน้ำเลยจังไปเนาะ เอ้ยเอาเอาเครื่องขึ้นไว้รถยันลืมเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ้าว นี่ก็เอาขนมไข่มา มื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะ ขนมไข่กันก้อนงามงามนะพี่น้อง ขนมไข่เด้อยู่บ้านเฮาเอิ้นเนาะขนมไข่พี่น้องเอ้ย เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจักหน่อยสิออกมาจัดเครื่องเนาะ กินข้าวก่อนพี่น้องยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเลย กินข้าวเช้าก่อนเดี๋ยวสิออกมาจัดเครื่องเนาะ เอาสำหรับพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้ลำลาไปเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะโดยขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนและผู้สนับสนุนเด้อเนาะที่อุดหนุนร้านค้าแม่น้องอานนท์เนาะก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเนาะมีสุขภาพที่แข็งแรงโดยสาธุไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีพ้อกันใหม่ คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ